หลังจากใช้เวลา 12 ชั่วโมงกว่านะครับเดินทางโดยรถไฟจากเคียฟเมืองหลวงของยูเครน เราก็มาถึงไครเมียนะครับ ดินแดนที่กำลังเป็นข่าวร้อนทั่วโลกขณะนี้ ไครเมียตอนนี้พูดยากเหมือนกันนะครับคุณไกรรักว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของยูเครนหรือเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียกันแน่นะครับหลังจาก
ใช่ครับกำลังมึนๆกันอยู่ว่า <chuckles>
กำลังเหมือนกัน หลังจากที่มีการลงประชามติเมื่อ 16 มีนาคมที่ผ่านมานะครับประชาชนในไครเมีย 97% ครับ ตัดสินใจที่จะให้ไครเมียเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย สภารัสเซียมีมติตามมานะครับว่าจะผนวกไครเมียเป็นส่วนหนึ่งรัสเซียไปแล้ว แต่ว่ารัฐบาลในกรุงเคียฟเนี่ยเขาไม่ยอมรับตรงนี้นะครับก็ถือว่า
ใช่เขาบอกว่า เป็นการลงประชามติที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับเป็นการลงประชามติที่มีปืนเนี่ยจี้อยู่ข้างหลัง
สักเท่าไหร่ ใช่แล้ว
เพราะว่า
ก็มองกันว่า เอ๊ะทำไมมันผลออกมาถึงมากมายมโหฬารขนาดนั้น 97%
ครับคนยูเครนส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่านั่นเป็นตัวเลขที่สะท้อนความเป็นจริงนะครับเพราะว่าประชามติที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่ ทหารของรัสเซียและกองกำลังที่หนุนรัสเซียในไครเมียนั้นเข้าไปยึดสถานที่ราชการรวมทั้งสภาและฐานทัพของทหารยูเครนที่ไครเมียไว้นะครับซึ่งก็หมายความว่ากองทัพรัสเซียและกองทัพที่สนับสนุนรัสเซียนั้นคุมทางการทหารของไครเมียนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นคนยูเครนก็บอกว่าเอ๊ะถ้ามีการลงประชามติในบรรยากาศแบบนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นประชาธิปไตยนะครับ
ไม่ free and fair
ไม่เปลี่ยนแปลงตอนนี้เราอยู่ที่ใจกลางเมืองของเมือง simferopol นะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงของไครเมียเราอยู่ที่จัตุรัสเลนินนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางของเมืองนี้แหละ บรรยากาศโดยทั่วไปของเมือง simferopol นั้นอาจจะค่อนข้างแตกต่างจากบรรยากาศที่ถูกสื่อออกไปทั่วโลกในช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะว่าบรรยากาศที่ถูกสื่อออกไปนั้นก็จะ
ใช่
พูดถึงเรื่องความตึงเครียดการเผชิญหน้าทางการทหารทางด้านการเมือง แต่พอเรามาสัมผัส วิถีชีวิตที่นี่ในระยะเวลาสั้นๆนะครับแล้วก็เห็นว่า คนทั่วไปก็ยังใช้ชีวิตปกติอยู่นะครับก็เดินทางไปมาทำมาหากินกันอยู่แต่ว่าสิ่งที่ชัดเจนมากก็คือการรักษาความปลอดภัยเนี่ยเข้มงวดมากเลย
ใช่
ที่ จัตุรัสเลนินตรงนี้นะครับเราจะเห็นหน่วยรักษาความปลอดภัยนะครับการ์ดอาสานี่เต็มไปหมดเลยนะครับคอยเฝ้ามอง คนที่เดินผ่านไปมา แม้แต่ตอนที่เราเดินทางโดยรถไฟมาคุณไกรรักษ์นะครับเราก็เจอการตรวจที่เข้มงวดพอสมควรนะ
ใช่ครับคือประมาณสัก1ชั่วโมงก่อนที่รถไฟจะมาถึงสถานีที่ Simferopol เนี่ยครับ รถไฟก็หยุดแล้วก็มีทหารขึ้นมา ผมก็ดูป้ายก็เห็นว่าเป็นทหารหน่วยของยูเคหน่วยของรัสเซียที่ แต่งตั้งขึ้นมา
ครับ
ไม่ใช่ทหารปกติแต่เป็นทหารคล้ายๆทหารอาสาอะไรประมาณนั้น ก็มาขอตรวจพาสปอร์ต
ครับ
ซึ่งเมื่อ 28 ปีก่อนเนี่ยตอนที่ผมเคยเดินทางมาที่นี่ไม่เคยมี
อืม
ไม่เคยมีการตรวจพาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทางอะไรใดๆทั้งสิ้น ทหารก็เข้ามาแล้วก็ทำหน้าตาขึงขังเย็นๆชาๆตามสไตล์เขานะครับ
ครับ
เขาก็ถามว่าคุณมาจากประเทศไหน
อืม
ผมกำลังนอนฟังวิทยุอยู่ก็ตกใจตื่นขึ้นมาแล้วก็ ช่างภาพของเราก็ตกใจก็เอากล้องซ่อนใหญ่ <chuckles>
<chuckles>
ผมก็บอกเขาก็ถามว่าคุณมาจากประเทศไหนบอกผมมาจากไทยแลนด์3คนนี้มาจากไทยแลนด์ทั้ง 3คนแล้วก็เขาก็ถามว่า
เพราะ เออ
คุณจะมาทำอะไรผมก็ตัดสินใจบอกไปตามความจริงว่าผมเชื่อในความ โปร่งใสความจริงใจผมก็บอกผมมาทำข่าว
อา คือเรามาทำอะไรก็บอกเขาตามความจริงไปเขาก็มองหน้าเราเหมือนกันนะ
ผมก็บอก เขา ใช่เขาก็ถามว่า เอ๊ะแล้วคุณมีคนมารับหรือเปล่า
เออ
ผมบอกไม่มีครับเขาบอกคุณจะไปเองไปกันเองใช่ไหมผมบอกว่าใช่ แล้วเขาถามว่า แล้วเขาก็มองหน้าแล้วเขาก็ ยื่นหนังสือเดินทางกลับมาแล้วเขาก็ออกไป
เออ ครับ
ผมก็นึกว่าเอ๊ะ รถไฟก็ยังไม่ออกทีเดี๋ยวเขาจะกลับมาเอาตัวเราไปหรือเปล่าอะไรเนี่ย
เออ
ก็ไม่มีอะไรก็รถไฟก็ออกมาตามปกติ
ใช่ครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยทางการของ Crimea โดยเฉพาะทางด้านฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเขาค่อนข้างจะกลัวสื่อมวลชนต่างชาติเหมือนกันนะ
ใช่
เพราะสื่อมวลชนต่างชาติเนี่ยได้สะท้อนภาพหลายๆอย่างที่ทางการที่นี่ไม่อยากให้ออกไปภาพความรุนแรงภาพสื่อมวลชนถูกทำร้ายถูกทุบกล้องบ้างถูกกักตัวบ้างนะครับถูกคุกคามบ้าง
ใช่ ใช่
แล้วก็ภาพของคนยูเครนที่ไม่เห็นด้วยกับการลงประชามติเนี่ยถูกคุกคามเนี่ยก็ถูกสื่อไปตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเขาอาจจะกลัวก็ได้ว่าสื่อมวลชนที่เข้ามาเนี่ย
ใช่
อาจจะมีความปรารถนาที่อาจจะไม่สอดคล้องกับสิ่งที่ทางการต้องการให้สื่อออกไป พอเราเดินทางมาถึงสถานีรถไฟที่เมือง simferopol เนี่ยเราก็เจอการตรวจอีกรอบหนึ่งคราวนี้ขึงขังมากเลยนะครับผมเห็นภาพเลยเจ้าที่รักษาความปลอดภัย
ใช่ ใช่
7-8 คนนะ
ใช่
ตัวเบ้อเร่อเลยเดินเข้ามาหาเราแบบจริงจังมากเลยไม่คุยคนอื่นมุ่งมาหาเรา3คนเลย
ใช่คือตอนที่เราลงจากรถไฟผมก็เห็นการ์ดซึ่งแบบ เป็นการ์ดอย่างไม่เป็นทางการนะครับเขาจะผูกป้ายสีแดง
ครับ เป็นการอาสา
เป็นป้ายสีแดงเป็นเสื้อชุดดำแล้วก็ป้ายสีแดงที่แขน เราก็เห็นเอ๊ะเขาไม่เห็นมาสนใจเราเลยคงไม่เจออะไรแล้วมั้ง <chuckles> ก็เลยเดินออกไปจะออกทางจาก สถานีรถไฟก็มีตำรวจมาคนหนึ่ง ตำรวจเป็นคนเดียวคนอื่นก็เป็นการ์ดอีกเหมือนกัน
ครับ
ก็ถามมาจากไหนอะไรกันเขาถามว่า อ๋อมาจากประเทศไทยเขาบอกเป็น press หรือเป็นสื่อใช่ไหม
อา ขอดูพาสปอร์ตอีก
ขอดูพาสปอร์ตเราก็ส่งให้เขาดู แล้วเขาก็อ๋อ
เออ
เข้าไปเลย
ครับ
ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ อะไร
อืม
แม้กระทั่งเรามากัน3คนเขาตรวจแค่2คนเองอีกคนก็บอกไม่ต้องละคุณไม่ต้องละเข้าไปเลย
ครับ อาครับ แต่พอเราเข้ามาในเมืองเนี่ยอย่างเช่นเรามาที่จัตุรัสเลนินตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีการ์ดมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเต็มไปหมดเลยเขาก็เป็นมิตรพอสมควรนะ
ใช่ เขาไม่ได้ ใช่เขาก็ไม่ได้มายุ่งอะไรกับเรา
แล้วก็ทักทายพูดคุยกันถามวัตถุประสงค์ว่ามาทำอะไรก็เราก็ฟังความจริงว่าเรามาทำข่าว
อย่าง ใช่ อย่างช่างภาพของเราเนี่ยก็เดิน
นะครับ
หิ้วเป้มาแล้วก็เป้ข้างหลังก็เปิดเขาก็บอกนี่คุณบอกคนนั้นด้วยนะ เป้เขาเปิดอยู่ผมก็เรียกเสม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 เขาก็จะถ่ายอยู่เขากลัวเขานึกว่าอ๋อไม่ให้ถ่ายไม่ให้เขาก็ลดกล้องลงปรากฏว่าเขาก็บอกว่านี่เปิดกระเป๋าอยู่ผมก็เลยถือโอกาสถามว่าเออนี่ผมจะมาถ่ายรูปเลนินได้ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเออถ่ายได้แต่อย่าลืมไปถามท่านก่อนนะว่าให้ถ่ายหรือเปล่าอะไรเงี้ยขำๆกันผมบอกว่าอ๋อผมโทรไปแล้วท่านให้ถ่ายได้อะไรประมาณนี้
ครับ อ๋อมีการแซวเล่นอีก ครับคือถ้ามาอย่างผิวเผินอาจจะบอกได้ว่าไม่มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากนักนะครับหลังจากที่มีการลงประชามติเพื่อแยกไปเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียเนี่ย แต่พอเราลงไปคุยกับชาวบ้านที่นี่หลายคนผมคิดว่ามีความรู้สึกลึกๆนะ
ใช่
ถ้าถามคนที่เป็นรัสเซียเนี่ยเขาอาจจะมองในแง่ดีไงเพราะรัสเซียเขาได้ประโยชน์จากการลงประชามตินี่
ใช่ใช่ ใช่
เพราะว่าคนรัสเซียที่นี่เกือบทั้งหมดละผมเชื่อแน่ว่าก็คงอยากที่จะให้ไครเมียเนี่ยกลับไปเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียเหมือนเดิมก่อนหน้านี้เพราะอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้ไครเมียเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียมาตลอดแต่ว่าในยุคของประธานาธิบดีนิกิตาครุชชอฟเนี่ย ในปี 1954 นะครับวันดีคืนดีตัดสินใจอะไรก็ไม่รู้เซ็นสัญญายอมข้อตกลงมอบ ไครเมียให้กับยูเครนไปเลยนะครับ
ให้เป็นของขวัญเนื่องในโอกาส300ปีที่ยูเครนอยู่กับสหภาพอยู่กับรัสเซีย
นั่นเป็นข้อสมมติฐานแต่คนก็ยังงงๆอยู่ว่ามันง่ายอย่างนั้นเลยเหรอนะครับ
ใช่ใช่ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือท่านเป็นคนยูเครน
ครับ แต่ว่านั่นเป็นสิ่งที่คนรัสเซียไม่น้อยมองว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดปกติหรือเป็นความผิดพลาดทางประวัติศาสตร์นะ
ใช่ใช่แต่ตอนนั้นก็ด้วยการที่ยังเป็นประเทศเดียวกันอยู่ก็เลยไม่ได้คิดมากอะไรเพราะคือถือว่ายังไงก็เป็นประเทศเดียวกันอยู่แล้ว
ครับ ครับ เนี่ยอย่างคนขับแท็กซี่คนเนี้ยที่เราคุยด้วยเนี่ย เขาก็บอกว่าเอ๊ะทุกอย่างมันเรียบร้อยดีนะ
ใช่
ที่บอกมีข่าวคราวออกไปก่อนหน้านี้ว่าคนยูเครนโดนรังแกโดนทำร้ายเนี่ยไม่จริงหรอกนะครับ
อืมใช่ไม่มีการยิงไม่มีการตี
นะครับ
ผมก็ถามว่า นี่ผมจะเดินไปถ่ายตามท้องถนนนี้ได้ไหมเขาบอกถ่ายเลยอยากถ่ายอะไรถ่ายไปได้เลย ผมว่าผมอยากจะไปถ่ายที่ Sevastopol ซึ่งเป็น ฐานทัพใหญ่ของรัสเซียได้ไหมบอกไปได้เดี๋ยวเขาจะพาเป็นคนพาไปเองถ้าอยากจะให้เขาพาไปอา
ครับ แต่ความเป็นจริงไปได้หรือเข้าไปถ่ายได้หรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ก็ ยังไม่รู้
ครับแต่ว่าถ้าไปถามคนยูเครนล่ะคราวนี้ความรู้สึกคนละเรื่องกันเลยนะครับ
เออ คนหนังคนละเรื่องหนังคนละตอนคนละฉากกันเลย
เราคุยมาหลายคนแต่ว่าโดยเฉพาะ สาวคนนี้แหละนะครับที่เราคุยด้วยนะความรู้สึกแรงมากเลย
ใช่
มีความประวัติพรั่นพรึงเลยว่าอนาคตของชาวยูเครนซึ่งมีประมาณ1 ใน 4ของประชากร 2.3 ล้านคนของ ไครเมียเนี่ยก็บอกว่าอนาคตมันไม่สดใสอย่างแน่นอน
แล้วก็เธอก็เตรียมจะอพยพหนีออกไปด้วย
ใช่ใช่เธอนะครับคือมารีน่าเนี่ยจะเป็นชื่อของเธอเนี่ยเธอบอกว่าเธอและเพื่อนเธอหลายคนกำลังคิดแล้วว่า สงสัยจะต้องอพยพไปอยู่ที่อื่นละ
ใช่
เพราะว่าการที่ ไครเมียกลับไปเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียนั้นก็หมายความว่าอิทธิพลของรัสเซียซึ่งมันมากอยู่แล้วแรงอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นทางด้านวัฒนธรรมทางด้านภาษาทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะมากยิ่งขึ้นซึ่งมันทำให้พื้นที่ของชาวยูเครนจริงๆที่นี่เนี่ยจะเหลือน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเธอคิดว่า หาทางหนีทีไล่จะดีที่สุดนะครับ
ใช่
ก็นี่เป็นความรู้สึกที่ผสมผสานกันล่ะนะครับ จริงๆนะครับ ไครเมียเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นดินแดนที่ เป็นของรัสเซียจริงๆในแง่ของ ภาษาในแง่ของวัฒนธรรมเลยนะ
ใช่
ครับเพราะว่าคนที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่พูดภาษารัสเซียหมดเลยเดินไปตามถนนหนทางเนี่ยป้ายบอกทางป้ายร้านอาหารทั้งหลายเนี่ยหรือป้ายเกือบทุกป้ายเนี่ยเป็นภาษารัสเซียทั้งนั้นเลย
ส่วนใหญ่ครับเกือบ 100%
ครับก็ตอนที่คุณไกรลักษณ์มาอยู่ที่นี่เมื่อ 28 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับมันก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมคือรัสเซียก็คือภาษาที่เป็นทางการเป็นภาษาที่คนพูดตามท้องถนน
ก็เป็น ใช่ ใช่ใช่
ครับ
ทุกอย่างก็เป็นรัสเซียหมด แม้กระทั่งภาษา ซึ่งใช้ในชีวิตประจำวันในเมืองใหญ่ๆก็จะเป็นภาษารัสเซียทั้งนั้น
ครับ อนุสาวรีย์เลนินนะครับผู้ให้กำเนิดสหภาพโซเวียตที่อยู่ด้านหลังของพวกเราตรงนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องยืนยันอย่างดีว่าความผูกพันความจงรักภักดีของ คนเชื้อสายรัสเซียที่นี่นะที่มีต่อมาตุภูมิตัวเองนั้นเป็นอย่างไรนะครับอนุสาวรีย์นี่สร้างมาหลายปีแล้วนะครับ
สร้างเมื่อปี 1967 ฉลอง 50 ปีการปฏิวัติรัสเซีย
ครับ
การปฏิวัตินี่เกิดประมาณปี 1917 ปี 1900สร้างโดย
นี่แหละครับนี่
ชาว simferopol
ครับนี่ก็คือสถานการณ์ในเมือง simferopol ในขณะนี้นะครับบรรยากาศโดยทั่วไปอย่างที่ได้เรียนไปนะครับว่าอาจจะดูปกตินะครับเพราะว่าผู้คนก็ยังทำมาหากินเดินทางไปมาอยู่แต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยผมก็เชื่อแน่นะครับหลังจากที่คุยกับคนที่นี่แล้วมันไม่เหมือนเดิมอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าอิทธิพลของรัสเซียที่มันมีมากขึ้นเนี่ยมันก็หมายความว่ามันจะมาบดบัง ความเป็นยูเครนเนี่ยลงไปเยอะเลยนะครับ อย่างสาวที่เราคุยด้วยเนี่ยเขาก็กลัวนะครับว่า รัสเซียนั้นก็พยายามที่จะกลืนไครเมียแล้วครับกลืนในแง่ของมิติในแน่นอนคือจะเอาไปเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียอยู่แล้วแต่ว่าในแง่วิถีชีวิตเนี่ย เธอก็กลัวเหมือนกับเพื่อนเพื่อนของเธอหลายคนก็กลัวว่า สิ่งที่มันเคยเป็นวิถีชีวิตร่วมกันระหว่างชาวยูเครนกับคนเชื้อสายรัสเซียนะที่มันอยู่กันมาอย่างปกติสุขนั้น อาจจะเริ่มมีความรู้สึกแปลกแยกเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เธอหวั่นมากเลยนะครับและก็นี่แหละครับที่ทำให้หลายคนก็กลัวว่าไครเมียนะครับหลังจากที่มันเกิดปรากฏการณ์ของการที่จะแยกตัวไปอยู่รัสเซียแล้วนะครับ มันจะเป็นจุดเริ่มต้น ของการเผชิญหน้าระหว่างตะวันตกกับรัสเซียหรือเปล่านะครับ ในแง่ของทางด้านการทหารนั้นอาจจะไม่ถึงขั้นที่จะทำสงครามกันหรอกครับหลายคนก็หวังว่าเป็นอย่างนั้น แต่ในแง่ของภูมิศาสตร์การเมืองเนี่ยหลายคนก็ชักกลัวนะครับว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเย็น รอบใหม่หรือเปล่า